สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นที่ผู้บริหารหลายๆองค์กรนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งติดต่อผมตรงเข้ามาเลย ว่าเออปีเนี้ยเขาอยากจะ เป็นปีที่ทำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยดีขึ้นให้ได้ เพราะว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา สอง ปีเนี่ยมันทำให้เขามีความรู้สึกว่ามันถูกจำกัดในแง่ของการทำธุรกิจบางแห่งต้อง เอ่อรักษาตัวเองเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะรอวันที่ทุกอย่างมันกลับคืนสู่สภาพเดิม แล้วธุรกิจก็จะได้เติบโต ซึ่งพอเข้าปี หกห้า ปั๊บเนี่ยผู้บริหารหลายๆแห่งบอกว่ารอไม่ได้ละ คือเท่าที่ดูจากสถานการณ์เนี่ยสองปีที่ผ่านมาหลายคนเริ่มที่จะคุ้นชิน เริ่มที่จะปรับตัวกับสภาวะโควิดได้ แล้วก็แนวโน้มของโลกก็ นี้นะครับ ของโลกนี้เนี่ยโลกใบนี้ครับ คือเขาเขาพยายามที่จะเปลี่ยนโรคโควิดให้กลายเป็น เอ่อเชื้อโรคประจำถิ่นไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นปีนี้ในแง่ของธุรกิจก็คือเป้าหมายในการทำธุรกิจของผู้บริหารระดับสูงหลายๆองค์กรเนี่ยเริ่มที่จะ เอ่อเรียกว่า aggressive ก็คือเหมือนกับยิ่ง เอ่อรุนแรงมากขึ้นนะครับ ก้าวร้าวขึ้นก็คือเหมือนกับต้องการที่จะไปสู่เป้าหมายอย่างเร็วแล้วก็แรงด้วย ดังนั้นเขาก็เลยมีคำถามผ่านมาว่า เอ๊ะ ถ้าช่วง สอง ปีที่ผ่านมาหลายแห่งเลิกจ้าง หลายแห่งให้พนักงานฟรีซเงินเดือนไป ถ้าปีนี้เราจะลุยใหม่ เราจะเริ่มจ้างคนใหม่เข้ามา เริ่มหา star talent จากข้างนอกเข้ามาเพื่อผลักดันให้ธุรกิจของเราเนี่ยก้าวหน้าไปข้างหน้าให้ได้เนี่ยนะฮะ เรื่องของระบบค่าจ้างเงินเดือนจะต้องทำยังไง ประเด็นนี้สำคัญนะครับ หลายองค์กรอย่างที่เรียนเมื่อกี้นี้ว่าหลายองค์กรเนี่ยมีการเลิกจ้างพนักงาน มีการให้พนักงานหยุดทำงานที่บ้านบางช่วงเวลา แล้วก็ลดค่าจ้างส่วนหนึ่งลงไปด้วยซ้ำไป เพราะว่าด้วยสายป่านบางแห่งอาจจะยาวไม่ถึงก็เลยต้องมีการลดเงินเดือน อันนี้ก็คือทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อาจจะมีการตกลงกับพนักงานบางส่วนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ พอปีนี้หลายคนที่ถูกเลิกจ้างไปในช่วงโควิดที่ผ่านมา พนักงานเองคนเก่งๆหลายคนนะครับ ที่ถูกเลิกจ้างไปในช่วงนั้น ก็เริ่มที่จะหางานละ คือบางคนเนี่ยเป็นคนเก่งจริงๆ พอช่วงที่ถูกเลิกจ้างหรือไม่มีงานทำ เขาก็พยายามที่จะประกอบธุรกิจส่วนตัว พยายามที่จะหารายได้จากช่องทางอื่นๆเพิ่มขึ้นบางคนเลิกทำงานไปเลยก็มีนะครับ ก็คือเรียกว่า โควิดช่วยทำให้เขาสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการขึ้นมาก็หลายคนทีเดียวนะครับ มันเลยทำให้คนเก่งเหล่านั้น หัน เป้าหมายตัวเองออกจากการเป็นมนุษย์เงินเดือน ผลคืออะไรฮะ ผลก็คือ เอช อาร์ เราๆท่านๆเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยนะครับ ว่าปีนี้เราหาคนยากขึ้น เรา recruitment หา candidate ออกมาเนี่ยโอ้โหทำไมมันน้อยกว่าเมื่อก่อนโควิดเยอะเลย เคยโทรไปถามพนักงานเก่าว่าสนใจจะกลับมาไหมพนักงานก็บอกไม่ละพี่เพราะว่าช่วงนี้เขามีกิจการของตัวเองเขาค้าขายขายของเนี่ยเดือนเดือนนึงได้มากกว่าเงินเดือนที่เคยได้รับด้วยซ้ำไปแถมยังมีอิสระในการทำงานของเขาเองค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับการที่จะต้องเข้าออกออฟฟิศเป็นเวลาก็เลยทำให้มีการแย่งตัวคนเก่งกันมากขึ้นในปีนี้คือเชื่อได้ว่าอย่างนั้นนะครับ ที่ปรึกษาหลายแห่งก็ confirm ว่า Talent น่ะมันมา War of Talent มันมาแน่ๆปีนี้ดังนั้นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้องค์กรเราดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาร่วมงานได้ก็คือ ค่าตอบแทนนั่นเอง เพราะในช่วงที่พนักงานหรือผู้สมัครกำลังตัดสินใจที่จะร่วมงานกับที่ไหนเนี่ยผมว่าไอ้ประวัติอะไรต่างๆขององค์กรถ้ามันคล้ายคลึงกันแล้วก็ ค้นลึกลงไปมันไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรมากมายเนี่ยนะครับจุดตัดสินใจหลัก ก็คือค่าตอบแทนที่เขาได้รับค่าตอบแทนที่องค์กรเสนอให้นี่แหละฮะว่าแข่งขันได้ไหมมากพอที่จะดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาไหมเนื่องจากถ้าเราเรียนเศรษฐศาสตร์มาอันนี้ทราบกันดีอยู่แล้ว demand supply ถูกไหมฮะคนเก่งน้อยลงแต่ความต้องการตัวคนเก่งเยอะขึ้นเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่ทำให้ราคาของคนเก่งมันสูงขึ้นด้วยดังนั้นระบบค่าตอบแทนขององค์กรท่านพร้อมไหมที่จะดึงดูดคนเก่งๆเหล่านี้กลับเข้ามาทำงานกลับเข้ามาเป็นแรงผลักดันในการช่วยให้องค์กรของท่านเนี่ยไปสู่เป้าหมายให้ได้จริงๆนอกจากดึงดูดแล้วนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่คงต้องตรวจสอบกันให้ดีก็คือเรื่องของการเก็บรักษาคนเก่ง ปฏิเสธไม่ได้นะครับหลายองค์กรที่อยู่รอดจนกระทั่งทุกวันนี้แถมธุรกิจดีขึ้นด้วยซ้ำไปในช่วงโควิดเนี่ยมีนะครับแล้วก็มีหลายธุรกิจด้วยซ้ำไปซึ่งธุรกิจเหล่านี้คนเก่งยังอยู่นะฮะก็ยังทำงานอยู่กับองค์กรสร้างสรรค์ผลงานกันต่อไปแต่ในปีนี้ถ้าสมมุติว่ามันเกิดสงครามแย่งชิงคนเก่งเนี่ยท่านคิดหรือว่าคนเก่งที่ท่านเก็บอยู่เนี่ยทุกวันนี้จะไม่ถูกชิงตัวไป เพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดมัน move ขึ้น องค์กรของท่านก็ต้องคอยเช็คให้ดีว่าอัตราค่าตอบแทนของพนักงานมือดีเนี่ยในตลาดตอนนี้เขาวิ่งไปไหนแล้วถ้าบริษัทของเราบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเนื่องจากพนักงานรักบริษัท engage กับบริษัท มากพอซึ่งถ้าตรงนั้นมันจริงมันโอเคนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มากพอล่ะ แล้วคนเก่งเหล่านั้นได้รับการทาบทามจากองค์กรที่อาจจะเป็นคู่แข่งโดยตรงหรือโดยอ้อมก็แล้วแต่โทรเข้ามามี Headhunt ติดต่อเข้ามาเนี่ยท่านคิดว่าระบบค่าตอบแทนที่ท่านมีอยู่ณวันนี้ ท่านจะเก็บรักษาคนเหล่านี้ไว้ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คงต้องตรวจสอบพิจารณาให้ดีดังนั้นปีนี้นะครับ เอช อาร์ ที่ทำหน้าที่ compensation and benefit เนี่ยอาจจะต้องลงแรงกันนิดนึงนะฮะเข้าร่วมสำรวจค่าจ้างตามหน่วยงานหรือตามที่ปรึกษาที่ เอ่อ เรียกว่ามีจ็อบตรงตลาดตรงเนี่ยลองติดต่อที่ปรึกษาเหล่านั้นดูผมเองก็รับทำ survey อยู่นะครับลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ Think People Consulting ซึ่งก็น่าจะต้องเข้าเพื่ออะไรฮะเพื่อเอาข้อมูลของตลาดเนี่ยมาเปรียบเทียบดูว่าเราณขณะนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงถ้าจะมีการดึงดูดแล้วก็เก็บรักษาคนเก่งนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ปีนี้ผมว่า เอช อาร์ เองจะต้องเช็คให้ดีไม่อย่างนั้นแล้วเราอาจจะเสียตัวคนเก่งๆไปเลยก็ได้นะครับให้กับคู่แข่งอันนี้มันก็จะมีผลกระทบกับธุรกิจละ นั้นลองพิจารณาดูสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือช่วงนี้นะฮะถ้าเป็นไปได้หนึ่งระดับงานของบริษัทหรือตัว job level เนี่ยยังคงรองรับการเติบโตของบริษัทได้หรือไม่เพราะว่าถ้าเรามีเป้าหมายจะเติบโตต่อไปอย่างเรียกว่า สิบ เอ็กซ์ สิบ สิบ เท่าตัว สิบห้า ยี่สิบ เท่าตัวเนี่ยระดับงานที่ รองรับการเติบโตของพนักงานมันไหวไหมตัวตำแหน่งงานมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบหรือเปล่า process การทำงานเครื่องมือการทำงานเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามามันทำให้คุณสมบัติของงานเปลี่ยนไปไหมคุณสมบัติของคนต้องเพิ่มหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบต่อระดับงานทั้งสิ้น อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการเติบโตในตำแหน่งหลักขององค์กรเราเนี่ยแหละครับว่ามันรองรับการเติบโตของพนักงานรุ่นใหม่ๆหรือเปล่าเด็ก Gen Z คาดหวังเรื่องของ Career Development Plan ค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าท่านต้องการดึงดูดหรือเก็บรักษาเจนนี้ไว้ก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่า Career Development Plan ของเราเนี่ยมันรองรับสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่นี่คือตัวที่หนึ่งนะฮะที่ Comment Ben อาจจะต้องเข้ามาเช็คแล้วก็ตรวจสอบบริษัทเราเองนะครับอันที่สองก็คือโครงสร้างเงินเดือนที่เรามีอยู่ถ้ามีนะฮะเก่าไปไหมแข่งได้หรือเปล่ากรณีที่ท่านไม่มีผมแนะนำว่าควรจะต้องมีโครงสร้างเงินเดือนอย่างน้อยให้เป็นเกณฑ์ในการที่จะใช้ในการบริหารค่าจ้างเงินเดือนไม่ให้เกิดความลักลั่นหรือไม่เป็นธรรมระหว่างกัน แล้วมันก็สามารถที่จะช่วยควบคุมต้นทุนในการบริหารค่าจ้างได้ดีด้วยนะครับสามารถจะทำให้แข่งขันได้กับตลาดเทียบได้ง่ายขึ้นเวลาตลาด move เอ๊ะเราก็มาเช็คดูว่าโครงสร้างเราควรจะขยับมากน้อยแค่ไหนเพื่อทำให้ตัวฐานเงินเดือนของเราเนี่ยสามารถดึงดูดแล้วก็เก็บรักษาคนเก่งไว้ได้นี่คือตัวที่สองตัวที่สามก็คือค่าตอบแทนตัวอื่นๆที่บริษัทให้กับพนักงานในวันนี้มีตัวไหนที่ต้องปรับปรุงหรือเปล่าบางตัวเช่นค่าตำแหน่งค่าครองชีพค่าวิชาชีพมันอาจจะล้าสมัยไปแล้วบางตัวไม่จำเป็นต้องให้แล้วแต่มันก็ยังผูกติดอยู่แบบนี้มันไม่ได้มีเงื่อนไขการทำงานเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ต้องเริ่มปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นให้มันสอดคล้องกับงานในปัจจุบันนะครับตัวไหนไม่สะท้อนการทำงานให้ไปแล้วไม่ได้มี คำตอบหรือ value อะไรจากอัตราที่ให้ไปก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนี่คือตัวที่สามนะฮะค่าตอบแทนตัวอื่นๆควรจะปรับใหม่ไหมควรจะลดควรจะเพิ่มอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวที่สี่ก็คือระบบการให้รางวัลผลงานของเราเนี่ยมันสะท้อนผลงานของคนเก่งจริงๆหรือเปล่าหรือเดิมทีเราให้แบบคือคือกันเท่าๆกันไปทั้งหมดเก่งไม่เก่งก็พอๆกันไปถ้าเป็นในยุคใหม่เราจะเริ่มที่จะ สิบ เอ็กซ์ สิบ times เนี่ยนะฮะผมว่ามันต้องกระตุ้นคนเก่งมากกว่าเดิม ระบบในการตอบแทนผลงานจะต้องสะท้อนผลงานจริงๆเพื่อทำให้คนเก่งอยากเก่งมากขึ้นและทำให้คนไม่เก่งอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งไม่งั้นแล้วถ้าระบบ การให้รางวัลผลงานของเราเนี่ย มันไม่ได้มีความแตกต่างมากพอนะฮะคนไม่เก่งจะสบายถูกไหมครับคือคนที่ไม่ทำงานไม่สร้างผลงานอะไรมากมายอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ครับคนคนนั้นจะรู้สึกว่าเอออยู่เรื่อยๆองค์กรยังให้เลยเพราะฉะนั้นจะเหนื่อยไปทำไมถูกไหมฮะคนเก่งเองก็เหลือบมาดูว่าไอ้เราก็เหนื่อยแทบตายไอ้ที่อยู่เรื่อยๆก็ได้พอๆกับเรางั้นเราจะเหนื่อยไปทำไม เขาก็เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้แล้วก็ทำให้เขาไม่สร้างผลงานนะฮะอันนี้ก็คือระบบการให้รางวัลที่ท่านจะต้องพิจารณาให้ดีตัวสุดท้ายที่ควรจะต้องพิจารณาอย่างหนักหน่อยก็คือเรื่องของสวัสดิการของบริษัทเพราะว่าในยุคนี้พนักงานไม่ว่าจะเจนไหนก็แล้วแต่สังเกตดูนะครับ มันไม่เกี่ยวกับอายุแล้วนะฮะ <laughs> มันมันเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปมากกว่าทุกเจนต้องการความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้น สวัสดิการของเรารองรับตรงนี้ไหม ระเบียบบริษัทต่างๆนะครับวันลาวันหยุดเวลาทำงานมันยืดหยุ่นพอที่จะทำให้พนักงานรู้สึกว่าเออเนี่ยมัน มัน flexible สำหรับเขาในการทำงานกับการใช้ชีวิตส่วนตัวรวมถึงบางแห่งอาจจะเริ่มมีนโยบายการใช้ flexible benefit มากขึ้นเพื่อให้พนักงาน ที่มีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมีโอกาสเลือก benefit ที่มันตรงกับชีวิตของตัวเองอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ทางองค์กรอาจจะต้องพิจารณาให้มากขึ้นเพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยฮะ ระบบค่าตอบแทนและสวัสดิการของเราเนี่ยจะได้มีพลังมากพอที่จะดึงดูดเอาคนเก่งๆเข้ามา รวมทั้งเก็บรักษาคนเก่งๆเหล่านี้เอาไว้เพื่อให้สร้างผลงานให้กับบริษัทของเราอย่างยั่งยืนและก็ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากประเด็นเรื่องพวกนี้เอาไว้ด้วยปีนี้น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ เอช อาร์ โดยเฉพาะ Compensation and Benefit ต้องเหนื่อยนิดนึงในแง่ของการวิเคราะห์เปรียบเทียบรวมถึงเสนอผู้บริหารเกี่ยวกับแพ็กเกจใหม่ๆบริษัทที่ไม่มีโครงสร้างเงินเดือนแนะนำว่าควรจะเริ่มทำละไม่งั้นแล้วพอถึงเวลาที่คนเก่งโดนแย่งตัวไปหรือเราไม่สามารถที่จะดึงคนเก่งมาแล้วมาทำช่วงนั้นเนี่ยมันจะไม่ทันดังนั้นลองวางแผนดูนะครับจากไอเดียที่ผมนำเสนอในพอดแคสต์วันนี้ไป ก็ฝากประเด็นไว้ประมาณนี้นะฮะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ